ทอดตั๊กแตนกันค่ะ ตั๊กแตน
โอ้ แล้วแต่ว่า
แล้วก็จะรอน้ำมันเดือด
โอ้ย ใส่โง่มากินน้ำ
ยายลูก ไม่ยากหรอกลูก มีไม้ซ่อม
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะแม่ เดี๋ยวไปเอามาให้
เดือนหาซ่อมๆ มาให้ยายหน่อยดิ
แล้วก็จะรอน้ำมันเดือด
ออกเด้อ บัดนี้เด้อ ขาน่ะแข้ง
อะไรไว้ไอ้จอย
อันนั้นผู้ขับเลย
ครับ แมงกินหน่อย ไปบอกว่าไปเอาเบียร์ให้กินเลยวันนี้ ข้อเบียร์
ออก ออก ออกเด้อ
ข้อเบียร์
รอบแรกของย่างงาม รอบสองก็สิแหล่เขา แหล่เขาอันนี้
น้ำมันดำ
น้ำมันมันดำ
โอ้ย ก่อนนี้
แม่
เอา
เอานี่เลย
มันเป็นสูตรลับ
เหลืองสวยน่ากิน
ที่ไม่ลับ
ไปหาอะไรมาให้ลุงไม้ใส่หน่อยเร็ว
ล้างอันนั้นมาแน่นั่น ถูก หรือข้างในมีไหมที่มันคลุกได้ ที่มันคลุกได้
นี่มันคืองามดีแท้ทอด มันก็เป็นสีแดงสีหยัง คืองามว่ะ
อ้าว มึงเบิ่ง มึงเบิ่งนี่
น้ำมันไหม
บ่แม่น นั่นตั๊กแตนนั่น
เป็นน้ำข้น
เอา ปากไม่เห็น
เนี่ย จะลงมาทางไหน
ปีนี้มันหลาย
เก็บมาหยังนี่บ่มีเรื่องหยังสันเขาแล้วก็กันบีบบักม่วงแผ่นที่ข่อยว่า เพิ่นพูดว่าบ้าเขาบอก
เขาคั่ว เขาคั่ว
เอาไว้ตากแห้งแล้ว
ไม่ ไม่ เอาตัวใหญ่ก่อนพ่อ เอามาคลุกไอ้นี่ก่อน
เอาแบบเป็นกะละมัง
เออ แบบเป็นกะละมังก่อนพ่อ เออ เพราะว่าบ่เนี่ยใส่
บ่กะละมังกับหม้อไปเลย
เออ บ่ได้พุกกี้ปลามาใส่ผสมซอสผสมอันนี้เลยเนาะ คุกกี้ชีสเลย รสดี พวกไอ้บ่ซอส ซอสน้ำผงชูรสอันนี้แล้ว
พ่อ พ่อ ครับ อันพริกไทยเนี่ยเนาะพี่เนาะ
แม่น เออ นี่ละ นี่ละ สิ่งที่ฉันต้องการ เอาแม่ค้าบักฮวงบัดนี้แม่ค้าบักฮวง
น้องสู้มาตัวกลับด้วยมึงนี่
คือเชฟมันนะ
เออ
ที่เดียวนี่คือ
การเดียวบอก
เห็นอันเดียวเด้
โอเคโอเค
มีอยู่ได้สาเดี๋ยวเดี๋ยว
บนยืมก็จ่ายหน่อยด้วยอันซ้ำเขียน
หยิบชูรสมา เอาชูรสหน่อยแล้วสัก
บ่มีอยู่ต้นเนอะโอ้บ่พออยู่ต้นบ่พออยู่ต้น
นี่ต้นมันหลาย
ต้นมะนาวเนี่ยน่ะ
หอมมือตะกะ หอมเนาะ
สีสวยมาก
มันโลนเบิด
ได้เอาเยอะไหมมะนาวนี่หนึ่งลูกเลยไหม
มันก็โต
สวยหน่อยมา
สี่หาต้นก็หา ปี
ตอนนี้ เออตำมันแกงมาเลยมันมีอยู่ตำมันแกงมาเลยสิ
เออปลูกนั่นที่นี่งามเบิดบางที่ก็สั่นจัดต้นสองต้นที่หันกับพ่อกินอยู่
กินโดนมันมาบัว ไปปลูกสักปีมา
นี่นี่
บ่อยระดับนี้บ่มีไม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่
มีกลิ่นหอมมาก
หอมหอม
ลงน้องใส่ก่อนไปซื้อเหบอกกันมานี่
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ